สวัสดีครั
สวัสดีคะ
บ สวัส่ดีลูกเพจวันทูคาทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับบูมแล้วก็น้องสตางค์นะครับผม วันนี้เราสองคนอยู่กันที่ The
The W
W Auto
Auto
ผมไม่ได้พามาดูรถสวยๆแต่วันนี้ครับเราจะพามาดูเบื้องลึกเบื้องหลังครับว่าทำไมรถที่ The W Auto ถึงสวยเนียบได้ขนาดนี้
โอ
ป้กติเนี่ยที่อื่นจะไม่มีใครให้ดูนะ มันเป็นความลับ
ค่ะ
แต่ที่นี่เดี๋ยวเราไปล้วงลูกกัน
ค่ะ โอเคเลยแต่ก่อนที่เราจะไปล้วงลูกกันนะคะวันนี้ค่ะฝากไว้ด้วยกับช่องทางการติดตามวันทูคาของเราทุกแพลตฟอร์มสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้เราด้วยนะคะและอย่าลืมค่ะนะคะโหลดแอปพลิเคชัน one2car ของคุณมาค่ะไว้ในโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายรถง่ายมากๆเพียงแค่ปลายนิ้วและมีรถให้คุณได้เลือกกว่า 40,000 คัน
และสุดท้ายนี้ครับผมอย่าลืมมองหาสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพด้วยนะครับผมเห็นโลโก้นี้เมื่อไหร่ซื้อได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับการันตีโดยทีมงานวันทูคาร์และสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับผมอยากรู้ละเบื้องหลังเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันดีกว่าน้องสตางค์
เยอะมากๆ ค่ะไปเลย
ไปเลยฮะ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ะ
ผมชื่อฉัตรนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่าย service ใหม่นะครับที่ The W Auto
ทราบว่ามีศูนย์ service เดิมอยู่แล้วแล้วทำไมถึงมีการสร้างศูนย์ service ใหม่ขึ้นมาอีกคะ
เพื่อรองรับรถที่มากขึ้นถึง 60 คัน
โอ
ครับ
เราเลยต้องสร้างตรงนี้ขึ้นมา
้
แล้วก็แบ่งแยกเรื่องการทำงานระหว่าง
ค่ะ
service กับ cleaning ใช่ครับ
อื มค่ะ
โดยตรงนี้เนี่ยคือดูแลในส่วนของ cleaning ใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลารับรถใหม่เข้ามาน่าจะมาที่นี่
ค่ะ
station แรก
ใช่ครับรถเข้าใหม่มาปุ๊บจะมาล้างรถเคลียร์รถเพื่อจะได้ดูริ้วรอยของตัวรถ
อืม
ว่าตัวรถเนี่ยเกิดความเสียหายมากน้อยขนาดไหน
station 1ผ่านไป station ที่2ไปตรงไหนครับ
ไปตรงโซนนี้ครับไปขัดสีเริ่มขัดสี
ความพิเศษของการขัดสีของที่นี่คือยังไงคะ
เราใช้เครื่องมือหรือเครื่องขัดยี่ห้อลูเพกซึ่งตัวนี้นำเข้าจากอิตาลี
แตกต่างยังไงกับการขัดสีทั่วไปคะ
ความสวยงามของตัวรถที่ออกมา2ความรวดเร็ว
เครื่องมาตรฐานสูง
ใช่ครับซึ่งทางยุโรปเขาใช้กัน
ใช่ไหมฮะ เอาเฉพาะ2 station นี้ผมถามนิดนึงนะเฉพาะล้างรถก่อนเลยนะพิเศษกว่า car care ทั่วไปยังไง
เราใช้น้ำยาระดับพรีเมียมที่ car care พรีเมียมเขาใช้กัน
เสร็จจาก station 2ไปที่ไหนต่อ
ศูนย์ service ด้านใน
ศูนย์เดิม
ศูนย์เดิม
ใช่ครับศูนย์เดิมใช่ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการตรวจสอบช่วงล่างเบรกเครื่องยนต์
ค่ะ
ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆภายในรถให้ใช้งานได้ปกติ
แล้วเรื่องของศูนย์บริการมาตรฐานเลเวลไหน
มาตรฐานเลเวลไหน 1 เราใช้อะไหล่หรืออุปกรณ์จากทางศูนย์เบิกห้างมาหมดเลยมาตรฐานเดียวกันกับศูนย์ตรงนี้
ครับ
เหมือน
เลยทำให้เรามั่นใจว่าเราใช้ของศูนย์อยู่แล้วใช่
มาตรฐานเดียวกับเจ้าของแบรนด์จะว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับผมเสร็จจากตรงนั้นเหมือนจะจบละเห็นบอกยังไม่จบ
ใช่ ยัง ไม่จบ
ไปตรงไหนต่อฮะ
ต้องกลับมาจริงๆอะกลับมาล้างอีกทีนึงด้วย
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อต้อง
โอเค
กลับมาล้างทีนึงใช่เพื่อเข้าห้องตรวจสอบตรวจคุณภาพ
กลับมาล้างอีกทีนึง โอ้
ทางด้านนั้น
ทางด้านนั้น
ฮะใช่ครับก่อนที่จะส่งมอบไปขายหน้าร้าน
แล้วโซนตรงนี้ค่ะ QC เนี่ยเราต้องมีตรวจเช็คอะไรบ้างคะ
จริงๆก็เช็คทั้งหมดเกือบ100 กว่าจุดตามมุมประตูต่างๆอิเล็กทรอนิกส์วิทยุซีดีใช้ได้ไหมอย่างอื่นใช้ได้ไหมอุปกรณ์โหมดต่างๆโหมดสปอร์ตโหมด low ใช้ได้ไหมแล้วก็เนื้อสีต่างๆก่อนที่จะนำออกไปข้างนอก
ค่ะ
ก็เหมือนช่วยทางศูนย์บริการที่ซ่อมทาง mechanic อะ recheck อีกที หนึ่ง
ใช่ครับว่ามันใช้ได้จริงไหม
อยากทราบว่าการ service รถเนี่ยค่ะของที่นี่ service เฉพาะรถที่เข้ามาใหม่หรือว่ารวมถึงลูกค้าที่ออกรถกับเราไปแล้วด้วยคะ
เคสที่มี warranty ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นกับเคสที่หมด
อืม
warranty เราก็ยังดูแลลูกค้าอยู่ไม่ได้ทิ้งลูกค้าไปไหนสามารถเข้ามาหาเราได้
แล้วในอนาคตข้างหน้ามีแบบคาดการณ์ไว้ไหมคะว่าจะมีการ service รถจากข้างนอกเข้ามาด้วย
ต้องรอดูการพัฒนาต่อไปจะรองรับได้มากขนาดไหนแต่ตอนหลักๆเนี่ยคือเราจะดูแลลูกค้าของเราเป็นหลัก
ได้เลย
อนาคตครับอาจจะได้เห็น The W Auto Services นะครับเพราะว่า
ใช่
ครับ
มาตรฐานที่พูดมาเนี่ยนะฮะเรื่องของการล้างเอยการขัดสีเอยอะไรเนี่ยเกรด A บวกเลยล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ผมว่ารถนอกบางที่ก็อยากจะมาทำที่เนี่ยผมเชื่ออย่างนั้นเนี่ยนะ
เรามั่นใจเลย อือฮึ
สำหรับใครที่อยากจะได้รถสวยๆสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
จริงๆก็มีหลายช่องทางนะครับตามแบบฟอร์มคือ Facebook Line หลายๆช่องทางได้เลยครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็ one2car ได้เลย
สะดวกช่องทางไหนก็จัดไปช่องทางนั้นละกันนะครับการเดินทางบางคนไม่รู้อยู่แถวไหนฮะที่นี่
จริงๆการเดินทางผมอยู่ติดถนนหัวหมากอยู่ระหว่างซอยหัวหมาก16กับ18ติดถนนใหญ่ตรงข้ามปั๊มซัตโก้หาง่ายสะดวกมาก
ค่ะ นอกจากรถจะพรีเมียมแล้วต้องบอกว่า Showroom เนี่ยก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะพี่บูมเดินเข้ามานี่คือแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ
สุดๆเหมือนคาเฟ่หรูๆย่อมๆเลย
ถูกต้องค่ะนะคะ
นะครับผมอ่ะใครสนใจครับรถสวยรถดีนะครับอยู่ที่นี่นะที่ The W Auto ฮะวันนี้ขอบคุณพี่ฉัตรมากนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ